พาเดินดูแบบไวๆนะครับรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทไทย VP คันนี้ Toyota Yaris นะปี 2020 นะ ราคา 355,000 บาท เลขไมล์ประมาณ 90,000 เกือบแสน คันต่อมา Toyota นะครับ Toyota Altis GR นะปี 2020 เลขไมล์ 103,000 นะครับราคา 599,000 บาท สูงขึ้นมาหน่อยจะเป็นรถไฮบริดนะครับ Toyota Cross Toyota Corolla Cross นะครับ 780,000 บาทนะเป็นรถปี 21 ได้เครื่อง 1.8 นะประหยัดน้ำมันมากคันนี้ประมาณ20 23-25 กิโลลิตร ครับอันนี้เลขไมล์ 111,000 นะครับประมาณนี้ นี่คันนี้จะเป็น Honda ตัว RS นะครับ HRV ตัว RS เลขไมล์ 97,000 นะครับราคา 690,000 บาท ปี 2021 นะ อันนี้ CRV คันนี้ขับ 4 ด้วยนะครับนี่สีขาวมุกขับ 4 เลขไมล์ 140,000 ราคา 940,000 นะครับ CRV คันนี้ Mazda CX-30 ราคา 699,000 บาทเลขไมล์ 67,000 นะครับ CX-30 ปี 2021 Hyundai นี่มี Hyundai ด้วย 1,190,000 บาทเลขไมล์ 94,000 ต่อมานี่ เป็น Isuzu 1.9 นะครับเนี่ย 1.9 ราคา 670,000 คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับปี 2020 เลขไมล์ 74,000 รถเดิมโรงงานหมดนะครับ Fortuner คันนี้ราคา 999,000 บาท ได้ตัว 2.4V คันนี้พิเศษก็คือว่ามันเป็นปี 21 ที่ได้กล้องรอบคันมาแล้วนะครับเนี่ย เลขไมล์ 84,000 เองครับคันนี้ได้กล้องรอบคันนะ ถ้าเป็นตัว 2019 เอ้ย 2020 จะยังไม่ได้นะครับ นี่ แล้วก็มี Nissan Kicks นะครับ เลขไมล์ตีว่าแสนกลมๆแล้วกันนะ เครื่อง 1.2 ราคา 530,000 บาท คันนี้ Revo ราคา 330,000 บาท ดูแบบไวๆเลยครับเนี่ย ปาเจโร่นี่ 860,000 นะครับเลขไมล์ 102,000 สภาพดีมากถ้าท่านใดอยากรู้รายละเอียดเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูนะครับผมรีวิวเอาไว้แล้ว แล้วก็มีนี่ Vellfire 2.2 ล้านนะครับ2,260,000 ปี 2019 เลขไมล์แสนกว่านะครับเลขไมล์ 111,000 แล้วก็ Toyota Revo สเปคนี้มีเยอะนะครับหลายคันเลยราคาเริ่มต้นเนี่ยมีตั้งแต่699เลยนะท่าน699นะแต่ว่าคันนี้เลขไมล์น้อยนะครับถ้า699จะเลขไมล์แสนขึ้นไปนะเลขไมล์เยอะ ก็ประมาณแสนต้นๆเนี่ยแหละท่านทักมาได้ถ้าท่านสนใจนะครับเป็นรถเกรด A เหมือนกันแต่คันนี้เปิดที่ 730,000 นะเลขไมล์น้อย 88,000 นะครับ ถือว่าน้อยนะรถปี 21 นะครับท่าน น้อยเลยเลขไมล์ 88,000 รถแค่3 ปีเอง นี่ พวกร่องรอยต่างๆนี่เดี๋ยวเก็บงานให้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง เพราะที่นี่เขามีการรับประกันด้วยนะครับการันตีจากผู้ขายนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรอไมล์นะครับถ้าตรวจเจอภายหลังรับซื้อคืนเลยนะ คันนี้มี X เครื่อง 3,000 นะครับ ราคา 999,000 บาทนะครับ ปรับลงจาก 1,600,000 นะ เครื่อง 3,000 นะครับคันนี้ แล้วก็ Fortuner นี่ 1.2 ล้าน สวยมากสีเดิมทั้งคันนะเลขไมล์ 150,000 นะครับ เลขไมล์ 150,000 นะสีเดิมทั้งคันป้ายแดงประมาณ 1.8 ล้าน 1.7 ล้าน 8 นะครับ Fortuner ปี 2021 ด้วยความที่เป็น Fortuner เราก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเพราะว่าออปชั่นเขามาเต็มนะครับกล้องรอบคันนะ กล้องรอบคัน Cruise Control นะตัวนี้เป็นตัว Legender Sigma 4 นะครับขับ 4 สีเดิมทั้งคันเลยครับ ถ้าท่านใดสนใจนะผมจะส่งคลิปรายละเอียดให้ดู คันนี้ Civic 2290 Civic เนี่ยราคามันเป็นตัว E นะตัว E ราคาเริ่มต้นเนี่ย 59,000 บาท ก็จะเป็นสเปคนี้เลยครับสีนี้ คันนี้เลขไมล์ 97,000 นะครับนี่ปี 20 ราคา 545 นะ 545,000 บาท มา Vios นี่ได้ปี 21 เลยนะครับนี่ 380,000 เลขไมล์ 108,000 โอเค 380,000 Vios โอเคก็ เดี๋ยวไปดูข้างหลังดีกว่า ข้างหลังมีจอดอีกครับ รถไม่ได้มีแค่นี้นะครับรถมีเยอะมากมีในโกดังอีกครับ ท่านใดสนใจติดตามไปได้เลยนะอันนี้ผมพาแบบเดินดูเร็วๆเลยท่านใดสนใจคันไหนเดี๋ยวผมส่งคลิปรายละเอียดให้ คันนี้เป็นปี 2021 เลยนะครับเนี่ย เปิดที่ 730,000 ครับเลขไมล์ 85,000 นะ สีเดิมทั้งคันนะครับสีเดิมรอบคันเลยตรวจให้แล้ว แล้วก็ MU-X นี่เข้ามาใหม่หลายคันเลยนะครับเนี่ย ราคายังไม่มาแต่เลขไมล์น้อยมากเลยนี่ เลขไมล์เท่าไหร่เนี่ย 7,900หรอเฮ้ยไม่ใช่แล้ว นี่ 67,900 นี่ เลขไมล์ 7,900 นะไม่ใช่แล้วเอารถไปจอดหรือไง <laughs> นี่ปี 21 1.9 เนวินะครับ นี่ดูสีก็รู้แล้วว่าเดิมทั้งคันเนี่ยถ้าสีมันเสมอกันแบบนี้ครับ นี่มันจะเดิมทั้งคันเลย ถ้าท่านไม่เชื่อเดี๋ยววัดสีให้ดูก็ได้ครับ อันนี้รถเล็กๆ Mazda 2แล้วก็นิสสัน เครื่องพันเทอร์โบนะครับปี 20 ราคา 330,000 เอง เลขไมล์ 91,000 นิสสัน โอเค แล้วก็ HRV นี่คันสุดท้าย สีนี้สวยดีนะครับเนี่ย แล้วรถสภาพดีมากด้วยครับ รถเกรด A นะ นี่ต้องมาดูสีจริงครับ สวย สวยมาก คันนี้ 550,000 นะ เลขไมล์ 71,000 เองปี 19 ถูกถูก 550,000 โอเคครับ รถจอดเพชรเกษม 69 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0925546680 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผม ปุ๊กครับ สนใจคันไหนก็ทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมส่งคลิปรายละเอียดให้ ถ้าผมถ่ายไว้นะ ผมไม่ได้ถ่ายไว้ครบทุกคันหรอก ท่านก็ติดตามมาติดตามเรื่อยๆแล้วกันครับผม วันนี้ไปแล้วครับ